อารมณ์ขันอารมณ์ขัง โดย หลวงพ่อชาสุภัทโท ศิษย์โดนถล่มด้วยระเบิด ตายเกลี้ยง รอดเพียงคนเดียว รดน้ำมนต์ไล่ผีให้แขก หายอย่างอัศจรรย์ หลวงพ่อชาสุภัทโท แห่งวัดหนองป่าพง จังหวัดอุบลราชธานี อภินิหารหลวงพ่อชา กระสุนฝังกะโหลก ขุนอ้อน ลูกเจ๊จูเมืองอุบล ขณะที่ยังเป็นวัยรุ่น ไปเที่ยวแถวหน้าโรงหนังเฉลิมวัฒนาเก่า กับน้องชาย ผู้เป็นน้องมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับจิโกแถวนั้น ถูกไล่ตี คุณอ้วนเป็นห่วงน้องวิ่งเข้ามาขวาง จึงถูกยิงด้วยลูกซองสั้น แบบระยะเผาขนจากทางด้านหลัง กระสุนไม่เข้าเพียงติดอยู่บนผิวหนังชั้นนอก แพทย์แคะออกจนหมดแล้ว แต่มีกระสุนเม็ดหนึ่งฝังอยู่ในกะโหลกท้ายทอย แพทย์เห็นว่าไม่น่าแคะออก จึงเอาไว้อย่างนั้น คุณอ้วนได้ไปกราบหลวงพ่อชาในภายหลัง เรียนท่านว่า ถูกยิงแต่ไม่เป็นไร คงมีกระสุนฝังกะโหลกอยู่เม็ดหนึ่ง หมอไม่แคะออก หลวงพ่อบอกว่า เอาไว้อย่างนั้นแหละ ทีนี้กันปืนดี คุณอ้วนแขวนพระเครื่อง พิมพ์คล้ายสมเด็จ แต่เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อ เนื้อดอกขยอมอยู่องค์เดียวในขณะที่ถูกยิง เรื่องต่อมานะครับ คุณบรรจงเล่าว่า เพื่อนเขาเป็นตำรวจตระเวนชายแดน อยากจะได้พระเครื่องของหลวงพ่อชา เที่ยวมาเวียนขอหลวงพ่อจากคุณบรรจง จนเขาต้องพาไปกราบหลวงพ่อที่วัดหนองป่าพง เพื่อให้ไปขอกับหลวงพ่อด้วยตัวเอง เมื่อกราบขอหลวงพ่อ ปรากฏว่าท่านไม่ให้ ท่านกลับหยิบพระ ที่คนเขาเรียกว่าพระงั่ง ซึ่งไม่ใช่พระของท่าน คงมีใครมาถวายไว้ให้กับคุณบรรจง และก็บอกว่า ของเจ้ามันต้องอันนี้ เพื่อนคุณบรรจงเสียใจมาก ไม่ได้พระของหลวงพ่อก็กลับมาอ้อนวอนจากคุณบรรจง จนกระทั่งใจอ่อน มอบให้ไปหนึ่งองค์ ปลดจากคอ ภายหลังเพื่อนคุณบรรจงกลับมารายงานว่า ได้แขวนพระหลวงพ่อชาไปรบกับคอมมิวนิสต์แถบชายแดนอุบล ตัวเขาหลบอยู่ในบังเกอร์กับเพื่อน 2-3 คน มีลูก RPG ยิงมาตกกลางบังเกอร์ลูกหนึ่ง ระเบิดตุ้ม ทุกคนตายหมด ตัวเพื่อนคุณบรรจงดำปีไปทั้งตัวเพราะเขม่าวดินปืน แต่ตัวของคุณบรรจงไม่เป็นอะไรแม้แต่รอยแมวข่วน แต่ว่าพระเครื่องของหลวงพ่อที่แขวนคอเอาไว้ ละเอียดเป็นปุ๋ยผง จึงอ้อนวอนขอคุณบรรจงอีก แต่คราวนี้คุณบรรจงไม่ให้ เรื่องต่อมานะครับ คุณบุญส่งอุกาพรม เล่าว่าเรื่องนี้ได้ยินมาจากปากของหลวงพ่อ วันหนึ่งหลวงพ่ออารมณ์ดีเล่าว่า มีจ่าทหารคนหนึ่ง ได้พระเครื่องรุ่นสุดท้าย พิมพ์ห้าเหลี่ยมเล็กปี 2520 ไปเที่ยวงานวัด เกิดมีเรื่องยิงกัน โดยจ่าทหารนายนี้ไม่เกี่ยวข้องด้วย แต่ว่าลูกปืนพุ่งเข้าใส่ เฉียดบั้นเอว จนเสื้อรัดรูปขาดไหมแต่ไม่ถูกผิวหนัง หลวงพ่อจึงถามว่า แล้วเจ้าไปทำยังไงล่ะ ผมก็วิ่งหนีจ่าทหารบอก นั่นแหละหลวงพ่อโกยหลวงพ่อชาว่า อีกเรื่องนะครับคุณอำพลเจน สมัยเด็กเรียนหนังสือดี ได้ certificate ถึง2ใบจากโรงเรียนอัสสัมชัญอุบล พอเข้าเรียนเบญจมมหาราช ปีแรกได้อยู่ห้องคิง ปีที่2เริ่มเกเรล่วงลงมาห้องบ๊วย ปีที่3ทำท่าจะเรียนไม่รอด ทุกครั้งที่สอบ อำพลเจนจะไปกราบขอพรหลวงพ่อขอให้สอบได้ที่ดีๆลำดับต้นๆ ก็ได้มาตลอดตั้งแต่สมัยอยู่อัสสัมชัญ เพราะว่าเรียนค่อนข้างดี ครั้นสมัยมาอยู่โรงเรียนเบญก็แย่ลงไม่กล้าเข้าไปขอพร พอถึงปีสุดท้ายใกล้จะสอบไล่มศ.3 กลัวว่าจะตก ก็เลยไปกราบขอพรหลวงพ่อเหมือนทุกครั้ง คือขอสอบให้ได้ที่ดีๆ คราวนี้หลวงพ่อบอกว่าเอาแค่สอบได้นะ ผลสอบออกมาเกือบตก คาบเส้นยาแดงผ่าแปด เรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องของคุณบุญส่งอุกพรม เล่าว่าในโอกาสในปีใหม่ปีหนึ่ง มีคนไปนมัสการหลวงพ่อมากมาย หลวงพ่อแจกพระเกศ คุณบุญส่งก็คลานเข้าไปขอรับบ้าง หลับแล้วก็มานั่งใกล้ๆและได้ยินหลวงพ่อบอกว่า เอาไปแล้วก็อย่าเอาไปเลี่ยมทองแค่พลาสติกก็พอ ทำไมล่ะครับมีคนถามท่าน เลี่ยมทองแล้วพระจะไม่อยู่ด้วย หลวงพ่อตอบคน มันชอบเอาทองไปขาย พระก็เลยชอบติดไปกับทอง ไม่ต้องเลี่ยมทองละดี พระจะได้อยู่กับตัว ข้อห้ามเวลาแขวนพระหลวงพ่อ มีผู้ได้รับพระเครื่องจากหลวงพ่อแล้วถามท่านว่า พระของหลวงพ่อถืออะไรไหม หลวงพ่อบอกว่าไม่ถือ หลวงพ่อว่าแต่ถ้านอนกับผู้หญิงก็ถืออยู่ เรื่องนี้ผมได้กราบเรียนหลวงปู่คำพันธ์ โคสะปัญโย ว่าพระของหลวงพ่อชาก็เหมือนของหลวงปู่คำพันธ์นั่นแหละ คือไม่ถืออะไรเลย แต่หลวงพ่อชาว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องถืออยู่ หลวงปู่คำพันธ์ยิ้มยิ้มแล้วบอกว่า ถ้านอนด้วยกันเฉยๆไม่เป็นไร แต่ถ้านอนเป็นทางการก็ถอดพระออกเสียหน่อย ละอายพระ ให้กลืนลงคอ มีผู้เล่าให้ผมฟังว่า มีทหารคนหนึ่งได้รับพระเกศจากหลวงพ่อแล้ว หลวงพ่อสั่งว่าถ้าถูกข้าศึกจับได้ให้กลืนพระเกศลงไปในท้องทันที เขาถามว่าทำไมล่ะครับ ทหารผู้นั้นสงสัย เดี๋ยวข้าศึกก็เอาพระไปเท่านั้นหลวงพ่อตอบ อีกเรื่องนะครับเป็นเรื่องของคุณกมลสินทุเชา เขาเป็นหัวหน้าแรงงานในการสร้างเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อ คือเหรียญรุ่นระลึกงานศพ แม่ชีพิมพ์ชวดช่วงโยมแม่ของหลวงพ่อ เหรียญทั้งหมดของหลวงพ่อให้เก็บไว้ในกุฏิของท่าน ยังไม่แจกเก็บนานถึง4 ปี รายละเอียดมีอยู่ในภาควัตถุมงคล วันหนึ่งหลวงพ่อไปร่วมงานพุทธาภิเษกแห่งหนึ่ง เพราะว่าได้รับกิจนิมนต์ไปสวดมนต์เย็น ความจริงทางวัดนั้นมากราบนิมนต์ท่านเพื่อให้ไปปลุกเสกพระแต่ท่านไม่รับ จึงเปลี่ยนนิมนต์ไปสวดมนต์เย็นแทนท่านจึงรับ พอไปถึงวัดปรากฏว่าเขาจัดอาสนะให้ท่านนั่งปลุกเสกท่านก็ไม่ยอม และเอะอะว่า นิมนต์ท่านมาสวดมนต์เย็น ท่านก็จะสวดให้ ไม่ใช่ให้มานั่งปรกนี่ ตกลงท่านก็ได้ให้พระฝรั่งรูปหนึ่งขึ้นไปนั่งบนอาสนะนั่งบนปรกแทน ส่วนท่านนั่งสวดมนต์เย็น ขากลับ ท่านให้รถพาไปทางบ้านบุงหวาย จะกลับวัดทางด้านนั้น ระหว่างอยู่ในรถท่านพูดกับกมลว่า เฮาอยากมาดูว่าเขาปลูกเสกพระอย่างไรจึงรับนิมนต์เห็นแล้วก็จังสั้นนะ สู้ของเจ้าไม่ได้เนาะ อยู่กับเฮามากี่ปีแล้ว3 ปีแม่นบอ เอาสวดให้ทุกวันเลย หลังจากนั้นอีก1 ปีท่านจึงนำเหรียญออกแจก รวมเวลาที่เหรียญรุ่นนี้อยู่กับท่านนาน4 ปีเต็มๆขณะที่ท่านพูดนั้นเป็นปี 2520 เหรียญเก็บอยู่กับท่านได้3 ปี ชาตรีโสพลพาณิชย์มาขอเหรียญหลวงปู่ชา คุณกมลสินทุเฉาเล่าว่า วันหนึ่งมีรถเบนซ์มาจอดหน้าบ้าน คนที่มากับรถเบนซ์คือคุณชาตรีโสพลพาณิชย์ มาพบคุณกมล เพื่อจะบูชาเหรียญหลวงปู่ชา คุณกมลจึงมอบให้เป็นที่ระลึกไปคู่หนึ่ง คือเหรียญเงินและเหรียญทองแดงอย่างละเหรียญ อีกเรื่องนะครับ ลุงเกี้ยงอุกาพรมเป็นโยมใกล้ชิดหลวงพ่อชาคนหนึ่ง ออกธุดงค์ร่วมกับหลวงพ่อมากที่สุด ถึงกับมีสัญญากันว่าถ้าหลวงพ่อมารับเมื่อไรไม่ว่าจะกำลังทำอะไรแต่งตัวยังไงจะไปกับหลวงพ่อทันที สมัยหนึ่งนะครับหลวงพ่อยังเป็นหนุ่มเป็นแน่น ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรอยู่ที่ภูกอย บ้านป่าตาว ปัจจุบันขึ้นกับจังหวัดมุกดาหาร มีชาวบ้านมาเฝ้าขอหวยถึงกับขนข้าวขนปลาอาหารมาหุงรอที่หน้ากุฏิหลวงพ่อ ซึ่งหลวงพ่อไม่ยอมออกไปภายนอกเป็นเวลาถึง3 วัน 3 คืน หนักเบาก็ไม่เอาออกมา ฉันบิณฑบาตก็ไม่ออกมา ท่านเก็บตัวเงียบไม่ยอมให้พวกขอหวยได้เห็นหน้า ลุงเกี้ยงเล่าว่าในตอนนั้นหลวงพ่ออาพาธหนักด้วย ยอมทนทุกขเวทนาอยู่ในกุฏิไม่ยอมออกมา เพราะว่าพวกขอหวยมาเฝ้า ท่านถึงกับเอาใบสุทธิมาเผาทิ้งเพราะคิดว่าจะต้องตายแน่นอน เมื่อตายแล้วไม่ต้องการให้คนอยู่ข้างหลังเดือดร้อนกับท่าน ไม่ต้องรู้จักว่าท่านเป็นใครมาจากไหน มีญาติพี่น้องเป็นใคร ตายแล้วหมดเรื่องตรงนี้ว่างั้นเถิด ลุงเกี้ยงเล่าว่าหลวงพ่อได้กล่าวว่า พอจะตายเข้าจริงๆมันก็สบายแท้ๆ แต่ท่านก็ไม่ตาย3 วัน 3 คืนของพวกเฝ้าหวยก็หมดเสบียงอาหาร พวกนั้นจึงลงจากภูกอยกลับมาที่บ้านเพื่อเตรียมเสบียงอาหารมาเฝ้ากันใหม่ จังหวะที่เขากลับบ้านไปหาเสบียงหลวงพ่อก็เพ่นออกจากกุฏิหนีพ้นไปได้ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตอนที่ป่าตาว บ้านโยมในป่าตาวนิมนต์ท่านไปทำบุญขึ้นบ้าน บุญเลี้ยงได้ติดตามไปด้วย เสร็จงานแล้ว หลวงพ่อก็กลับอุบล พวกคลั่งหวยก็ตามมาส่ง จะหาโอกาสเอาหวยให้ได้ ท่านออกจากป่าตาวเดินตัดป่าบ้านตาดไฮ จนเลยตาดไฮจะเข้าหนองห้าง ลุงเกลี้ยงก็รำคาญเพราะว่าเห็นคนตามมาไม่ลดละ จึงว่าจะเอาเลขกันไปทำไม พวกเขาก็ว่าจะเอาไปแทงหวยแทงทำไมลุงเกลี้ยงซัก จะได้เงินมาซื้ออะไรกิน พวกเขาตอบ นี่เขาให้เงินฉันมา45 บาทไว้เป็นค่ารถกลับอุบล เอาเงินนี่ไปซะไม่ต้องเอาเลขหรอก ไม่เอาจะเอาเลข ลุงเกี้ยงยืนยันว่าเงิน45 บาทนี้เอาไปเลยไม่ต้องมา เซาซีเอาของไม่แน่นอน เงินนี่เห็นว่าได้แน่นอนแล้ว ก็ให้แล้วยังไม่เอากันอีกหรือ พวกเขาก็ไม่เอา ลุงเกี้ยงก็ไม่ว่าอะไร พวกนั้นก็ยังคงเดินตามไม่ลดละ จนกระทั่งถึงต้นสมอกลางนาต้นหนึ่ง หลวงพ่อก็หยุดพักและก็พูดว่า สมัยก่อนธุดงค์ผ่านมาทางนี้ ต้นสมอต้นนี้แหละ มีเด็กเลี้ยงควายเก็บลูกสมอมาถวาย 4-5 ลูกหวานหวานเก็บเมล็ดมันเอาไว้ปลูกกินที่บ้านเด้อ เมื่อถึงหนองข้างแล้วพวกคลั่งหวยก็เห็นว่าไม่ได้หวยแน่แล้วก็กลับ ส่วนหลวงพ่อและลุงเกลี้ยงก็ขึ้นรถประจำทาง กลับเมืองอุบล ขณะที่มาถึงหน้าวัดป่าแสนสำราญอำเภอวารินชำราบ ยังไม่ถึงวัดหนองป่าพง ได้ยินหวยออกพอดี 45 หลวงพ่อก็หัวเราะหันมาพูดกับลุงเกี้ยงว่า พวกนั้นคงคิดว่าเราให้หวยเนาะ